นะคะ
อันนี้ไม่ได้เงินนะ
ไม่เป็นไรค่ะด้วยใจ
รวมทั้งที่นี่ด้วย
ไม่ได้ค่ะ
ต้องจ่ายด้วย
ที่นี่ยังไงก็คือจริงๆคุณลุงแอบจ่ายสตางค์หนูหนูเลยเชิญ คุณลุงจะร้องเพลงอะไรดีคะวันนี้
เพลงเสน่หา
โอ้ ไหวไหมคะอาจารย์ตรี
เพราะเพลง ที่ลุงแต่งไว้ใหม่นะไม่ได้เอาโน้ตมาคือเพลงปรัชญาชีวิตที่
สยามแชโดว์เราสู้ไหมคะ
เขาร้องเขาลง
สู้
สยามชาโดสู้ได้อยู่แล้วเพราะพวกนี้หนุ่มแน่นทั้งนั้น
สู้สู้สู้15เย้ เอ้ยพูดผิดค่ะพูดผิด งั้นฟังคุณลุงร้อง
ความรักเอ่ยเจ้า ลอยลมมาหรือ ไร มาโดน จิต มาโดน ใจ เสน่หา รัก นี้จริงจากใจหรือเปล่า หรือเย้า เราให้เฝ้าร่ำหา หรือแกล้งเพียงจะแลตา ยั่วอุราให้ลง ลงปอง สงสาร ใจฉันบ้างหวานอย่าสร้างรอยช้ำซ้ำเป็นรอยสอง รักแรกทำน้ำตานอง ถ้าเป็นสองฉันคงต้องขาดใจตาย Love, sweetest love, with the wind you wish To me. You kissed me to sleep like promise to keep, and now I'm so in love. Is it true? Do you jest? Is it real? Am I in a dream? I've been alone somehow it seems that my dreams are now to come true. Dearest heart, save me from sorrow. I can face the morrow without you by my side. I've loved, I've lost, and I cried. Once again would break my heart in two. ขอบคุณครับ
เดี๋ยวหนูเชิญ